สิ่งที่มือใหม่หัดใช้หม้อต้มกาแฟ Moka Pot ต้องระวังคืออะไรคะ การต้มครั้งแรกหลายๆคนแนะนำให้ใช้น้ำเปล่าต้มนะคะ ต้องระวังนะคะ เติมน้ำ ใต้วาล์วนะคะ ไม่ต้องเสมอขอบวาล์วก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ก็ได้ ใส่กรวย ปิดหม้อ ให้แน่นพอตึงมือนะคะ จากนั้นเปิดเตา เปิดฝานะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ